สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
ขณะนี้มีเสียงเริ่มหนาหูมากยิ่งขึ้นนะครับว่ามีความเป็นไปได้ที่กรีซเนี่ยจะลาออกจากเขตยูโรโซนถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะตกลงกับทางด้านเจ้าหนี้หรือว่าทรอยก้านะครับอันประกอบด้วยทางธนาคารกลางของสหภาพยุโรป ตัวสหภาพยุโรปเองหรือว่า EU รวมทั้งทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศ deadline หรือว่าเส้นตายก็คือวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ที่ทาง รัฐบาลกรีซนะครับมีพันธะที่จะต้องเซ็นนะครับต่อ อายุสัญญาแพ็กเกจของเงิน ช่วยเหลือกอบกู้เศรษฐกิจของกรีซมีมูลค่า 240,000 ล้านยูโรแต่ว่าปัญหาก็คือว่ารัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายอเล็กซิสไซปรัสบอกว่าจะไม่ยอมรับเงื่อนไขอันมหาโหดนะครับของทรอยก้าซึ่งทำให้กรีซเนี่ยนับวันยิ่งจะเสื่อมถอยทางด้านเศรษฐกิจมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ตัวเลข GDP ของทางด้านกรีซหายไปแล้ว 25% นะครับหมายความว่ายิ่งอยู่ต่อไปยิ่งจนนะครับทำให้นายไซปรัสนะครับช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ออกมาพูดแถลง ต่อทางด้านรัฐสภาของกรีซนะครับบอกว่าจะไม่ยอมรับเงื่อนไข ของทางด้านทรอยกาและจำเป็นที่จะต้องมีการเจรจาใหม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของกรีซเหมือนกันนะครับนายยานิสวารูฟากิส ก็ออกมาบอกว่านะครับว่าทาง ยุโรปเองดำเนินนโยบายทางด้านการเงินที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับแล้วก็เขาก็จะไม่ขอยอมรับนะครับแพ็กเกจ ของทางด้านทรอยกาจะต้องมีการเจรจาใหม่ ทำให้ทางฝ่ายเยอรมันหรือว่าฝ่ายเจ้าหนี้ ที่ควบคุมทางด้าน EU สหภาพยุโรปอยู่รวมทั้งธนาคารกลางนะครับของสหภาพยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะออกอาการนะครับขณะนี้กำลังพยายามที่จะบีบบังคับให้กรีซเซ็นสัญญาต่ออายุเงินกู้นี้ให้ได้นะครับเพื่อแลกกับการที่กรีซจำเป็นจะต้องดำเนินนโยบายรัดเข็มขัดอันหนึ่งสองดำเนินนโยบายการจ่ายหนี้ต่อไปนะครับอันที่3ก็คือต้องทยอยขายรัฐวิสาหกิจออกไปให้กับต่างชาตินะครับแล้วก็ต้องยังคงอยู่ในกรอบนะครับการเจรจาเหมือนเดิมแต่ว่าทางฝ่ายกรีซบอกว่าไม่ได้ ขณะนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีบทบาทค่อนข้างมากนะครับในการเจรจากันกับทางด้านเจ้าหนี้ทางด้านยุโรปนะครับแต่ว่า ผลออกมาค่อนข้างที่จะล้มเหลวนะครับรวมทั้งนาย ไซปรัสก็มีการเดินสายทัวร์ทั้งยุโรปเพื่อพบกับเจ้าหนี้ทั้งหมดแต่ว่ากลับมาบ้านทั้งคู่นะครับพบกับว่าทางเจ้าหนี้เนี่ยไม่ยอม ขณะนี้หนทางออกเนี่ยค่อนข้างที่จะตีบตันนะครับ ไม้ตายของทางด้านกรีซก็คือว่า ขอให้ ทางด้านสหภาพยุโรปเนี่ยยอมรับให้กรีซเนี่ยออกเงินกู้ระยะสั้นเรียกว่า bridge loan เพื่อที่จะต่ออายุเนี่ยให้รัฐบาลกรีซเนี่ยมีเวลาหายใจไปจนถึง สิ้นเดือนมีนาคมและช่วงระหว่างนี้จากเนี้ยจนถึงเดือนมีนาคมทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเวลาที่จะมาเจรจาเนี่ยเงื่อนไขใหม่นะครับของการ ที่จะให้กรีซเนี่ยอยู่ต่อไปในเขตยูโร ทางฝ่ายกรีซเนี่ยกลายเป็นลูกหนี้กบฏนะครับขู่กลับนะครับว่าถ้าหากว่าไม่ยอมรับเงื่อนไขของกรีซ ให้มีการเจรจาใหม่ ถ้าหากว่ากรีซออกจากยูโรอะไรจะเกิดขึ้น หมายความว่าระบบยูโรเนี่ยอาจจะล่มสลายได้เพราะว่าไม่เพียงแต่กรีซนะครับถ้าหากว่าออกไป ประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปนโปรตุเกสหรือแม้แต่ อิตาลีเองนะครับขณะนี้ประชาชนค่อนข้างที่จะไม่พอใจกับนโยบายทางด้านรัดเข็มขัดนะครับที่ผ่านมาเพราะว่าเขตยูโรโซนเนี่ยเจอวิกฤตมาตั้งแต่ปี 2009 เนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นเลยตัวเลขการว่างงานก็ยังคงสูงอยู่นะครับแล้วก็รายได้ของประชาชนเนี่ยไม่พอที่จะชำระหนี้แต่ที่ลำบากที่สุดก็คือในประเทศกรีซนะครับช่วงวิกฤตนะครับตั้งแต่ปี 2010 มาถึงปัจจุบันนี้อัตราการฆ่าตัวตายนะครับของชาวกรีซเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงที่สุดในโลกเลยนะครับ 35% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานของกรีซเนี่ยสูงที่สุดนะครับในเขตยูโรโซนอยู่ที่ระดับเกือบ 30% นะครับ 27-28% ไปแล้วนะครับแต่สำหรับตัวเลขของคนว่างงานในวัยหนุ่มสาวเนี่ยอยู่ที่ 50% เลยทีเดียวทำให้กรีซเนี่ยไม่มีทางออกนะครับขณะนี้กรีซบอกว่าทำยังไงต้องล้มนะครับแผนแพ็กเกจการกู้หนี้ยืมสินทั้งใหม่หมดเลยต้องมีการ เจรจาใหม่นะครับมีการผ่อนปรนนะครับเพราะว่ากรีซเองต้องการที่จะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะครับยกเลิกการรัดเข็มขัดซึ่งมาตรการการรัดเข็มขัดค่อนข้างที่จะโหดนะครับก็คือทางทรอยก้าเนี่ยบังคับให้กรีซเนี่ยต้องดำเนินนโยบายทางด้านการคลังเกินดุลถึง 4.5% ของ GDP หมายความว่ากรีซเนี่ยไม่ได้มีเม็ดเงินเลยสำหรับที่จะมาใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เม็ดเงินที่ทางด้านทรอยก้าให้กรีซมาส่วนมากแล้วประมาณ 89% ก็เอาไปเพื่อที่จะชำระหนี้ต่างประเทศหลักๆก็คือเจ้าหนี้ที่เป็นแบงก์ฝรั่งเศสแบงก์จากอิตาลีรวมทั้งแบงก์จากประเทศเยอรมนีด้วยเพราะฉะนั้นเองถ้ามองดูในอีกแง่หนึ่งแพ็กเกจที่ช่วยกรีซก็คือแพ็กเกจที่ช่วยไม่ให้ ทางธนาคารของยุโรปล้มนั่นเองเพราะว่าถ้ากรีซผิดชำระหนี้แบงก์ก็จะล้มก็จะมีปัญหาไปผูกพันกับทางด้านการคลังของประเทศเหล่านี้เพราะฉะนั้นเองกลุ่มทรอยก้าจึงต้องการให้กรีซเนี่ยแช่แข็งนะครับดำเนินอยู่ในกรอบของแพ็กเกจเงินช่วยเหลือ 240,000 ล้านต่อไปนะฮะถ้าหากว่ารัฐบาลกรีซยอมเซ็นแกรกหมายความว่าก่อนสิ้นเดือน 28 กุมภาพันธ์นี้จะได้เงินกู้รอบใหม่นะครับประมาณ 7,000 ล้านยูโรเพื่อที่จะไปใช้หนี้เพื่อจะไปบริหารประเทศไปแต่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของกรีซบอกว่าเขาเซ็นไม่ไหวเขาเซ็นไม่ได้ถ้าเซ็นไปแล้วเนี่ยเขาจะนอนไม่หลับเพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะเจรจานะครับเพื่อที่จะขอให้มีแพ็กเกจใหม่ถ้าไม่ฉะนั้นกรีซมีทางออกก็คือออกจากเขตยูโรโซน พักชำระหนี้ของกรีซมีอยู่ประมาณ 320,000 ล้านยูโรก็หมายความว่าแบงก์ของยุโรปจะต้องมีปัญหามากตลาดการเงินตลาด ทุนเนี่ยจะต้องปั่นป่วนอย่างถึงที่สุดเลยนะครับแล้วก็อาจจะหันไปซบกับรัสเซียหรือว่าขอกู้ยืมเงินจากกลุ่มธนาคารบริกส์แทนนะครับซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็หมายความว่ายุโรปนะครับมีอันตรายนะครับอาจจะมีวิกฤตรอบใหม่ได้ครับสำหรับวันนี้รายการ Thanong Report เวลาหมดลงแล้วนะครับพบผมมาทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Now 26 ครับ